สวัสดีครับ วันนี้ขอนำเสนอเมี่ยงคำโบราณ เป็นของว่างของทานเล่นนะครับ ประจำชาตินะครับผมมีจุดกำเนิดที่ภาคเหนือนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยครับหนึ่งต้องมีมะพร้าวนะครับผมมะพร้าวแก่นะครับผมเอามาปอกเอาเนื้อมันนะครับผมแล้วก็มาหั่นนะครับ หั่นอย่างนี้เลยครับ หั่นบางหั่นฝอยอย่างนี้เลยนะครับ นี่ ก็เวลาหั่นก็ระวังนิ้วมือกันด้วยนะครับผม เดี๋ยวจะไม่อร่อยนะครับ เป็นวิธี ที่ง่ายนะ แต่ว่าปัญหาคือเราต้องไปหามะพร้าวนะครับผม นี่พอเราได้มะพร้าวหั่นฝอยแบบในคลิปแล้วนะครับ เราก็นำมาคั่วนะครับผม คั่วไฟอ่อนๆนะครับ ค่อยๆคั่วไปนะครับ จน มะพร้าว มันเหลืองนะครับผม เหลืองน่ากินแล้วเราก็พอนะครับ เสร็จแล้วเราก็เตรียมถั่วลิสงนะครับนำมาคั่วเหมือนกันนะครับ ให้สุกนะครับ เสร็จแล้วก็นำกุ้งแห้งนะครับ มาแช่น้ำนะ ล้างก่อนนะครับผมแล้วก็มาคั่วให้แห้งนะครับ คั่วให้หอมให้สุกนะครับ นี่เสร็จแล้วเราก็เตรียมไว้ ก็จะมีหอมแดงด้วยนะครับ ผมผมไม่ได้ นำคลิปหั่นหอมแดงมาให้นะครับ น้ำตาจะไหล เออแล้วก็มีข่านะครับผม ข่าที่เราใช้ทำเครื่องเคียงก็จะเป็นข่าอ่อนนะหั่นเต๋านะครับผม แล้วก็ยังมี ข่าแก่ขิงแก่ด้วยนะครับ ที่เราจะต้องนำมาโขลกนะครับทำเป็นน้ำราดของเมี่ยงคำ นะครับ นี่แล้วเราก็หั่นมะนาวด้วยนะครับ มะนาวก็มาทำหั่นเต๋าเหมือนกันนะครับ มะนาว ก็ซอยเป็นแว่นๆอย่างนี้นะครับ หลังจากนั้น เราก็มาจัดเตรียมไว้พักไว้นะครับ เสร็จแล้วเรามาตำน้ำเครื่องทำน้ำราดกันก่อนนะครับผม ก็จะมีตะไคร้นะครับผมข่าแก่ขิงแก่กะปินะครับผม และก็น้ำปลา ตำกันเลยครับ ใครจะเติมหอมแดงเข้าไปหน่อยก็ได้นะครับผม ในการทำน้ำราดตรงนี้ แล้วก็เราก็นำกุ้งแห้งนะครับ ที่เราคั่วเสร็จแล้วถั่วลิสงคั่วนะครับผมแล้วก็มะพร้าวคั่วก็แบ่งมานะครับ มาอย่างละส่วนนะครับ เอาไว้ทำกินตอนทำเครื่องเคียงหนึ่งส่วน แล้วก็เอามาโขลกหนึ่งส่วนนะครับ หลังจากนั้นเราก็นำน้ำตาลปี๊บนะครับ มาละลายน้ำนะครับผมในไฟอ่อนๆนะครับหรือใครจะใช้น้ำตาลมะพร้าวก็ได้นะครับ สักสามลูกสามก้อนนะประมาณนี้นะครับผม ก็เอามาละลายน้ำกับไฟอ่อนๆนะครับ ให้ละลายเลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็ใส่เครื่องที่เราตำไปเมื่อกี้นะครับ ก็จะมีขิงข่าตะไคร้นะครับผมกะปินะครับ เอามาใส่เข้าไปหลังจากน้ำตาลละลายแล้วนะครับ แล้วก็คนให้เข้ากันนะครับผม เสร็จแล้วเราก็เติมน้ำปลาลงไปนะครับ นี่ แล้วก็ตามด้วย กุ้งแห้งบด มะพร้าวคั่วบดถั่วลิสงบดนะครับ หรือจะใครจะตำก็แล้วแต่นะครับ จะเครื่องปั่นเครื่องบดได้ตามสะดวกครับผม ผสมลงไปนะครับ แล้วก็ปิดไฟปิดแก๊สนะครับผมคนให้เข้ากันเป็นอันเสร็จนะครับ น้ำราดของเรานะครับ หลังจากนั้นเราก็มาเตรียมใบชะพลูนะครับเอ่อขาดไม่ได้เหมือนกันนะครับ ใบชะพลูใส่หอมแดงไปมะนาวไปถั่วลิสงไปกุ้งแห้งเข้าไปมะพร้าวคั่วไปพริกเข้าไปสักหน่อยใครชอบใส่พริกก็ใส่ไม่ใส่ก็แล้วแต่นะครับ มันจะเผ็ดไม่เผ็ดนี่แค่นั้นครับ แล้วก็ก็ห่อห่อห่อแล้วก็เข้าปากได้เลยนะครับ รับประทานเป็นของว่างนะ อร่อยอร่อยกันได้เลยครับทำกินก็ได้ทำขายก็รวยนะครับ อย่าทำเป็นเสียบไม้นะครับทำอย่างนี้นะครับ แล้วก็เสียบไม้ขายนะครับ สามกำสามคำนะสามคำสิบบาทก็ยังพอได้นะครับผม ก็ลองไปทำดูนะครับ หากรับชมเมนูแล้วถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ